สวัสดีนะครับผมวันนี้วันที่เก้ามกราคมนะครับเป็นฤกษ์งามยามดีช่วงเย็นนะครับผม สิบเจ็ดนาฬิกานะครับนักท่องเที่ยวหมดแล้วนะครับเราก็เลยมาจัดโต๊ะใหม่นะครับพอดีคุณพ่อคุณแม่เจ้าของที่นะครับผมได้ทำโต๊ะขึ้นมานะครับที่วางแผนไว้แต่ทำนานแล้วแหละแต่ก็ อาจจะยังมีเวลานะพ่อเนาะ
ครับผม
อ่าเพิ่งว่าง ก็เลยทำกันขึ้นมานะครับทั้งหมดสามโต๊ะนะครับทุกคนนี่ใหญ่ๆเลยเดี๋ยวเราจะจัดระเบียบใหม่ นะครับ อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราจะวาง ให้ดูคลิปนี้ยาวๆไปเลย
ออก
เอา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 นอน
อันนี้ไม่ได้เก็บเลยนก
ไม่ออกเลย
เราตรงนั้นเราก็เรา
อ่า
แล้วเอาจอมา
โอเคเอาเดี๋ยววางโต๊ะแรกก่อน เอาประมาณไหนว่า ประมาณนี้ไหม
อันนี้เอาเอานี้เอาเนาะ
เดี๋ยวค่อยหรือว่าขยับไปอีกไหมหรือว่ายังไง มันเหลือเยอะอยู่นะฝั่งนี้
ขยับไปที่ไหนก็ได้
เข้าเข้าเข้าไปอีกนิดหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงก็ตัวตัวนู้นก็ไว้อย่างนั้นเนาะเดี๋ยวขยับตัวนี้
ขยับออกทางนี้ไหมมันจะได้ไม่เหยียบอันนี้ออกนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ต้องออกนิดหน่อย
อ่า อ่าก็
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงก็ถ้าไม่ก็
เอา
อ่าค่อยปรับเอามันแน่นอยู่นะ
เอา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  เอาเอาลูกหัวเราไปที่ไหน เนี่ย
ก็ดูระดับ
หัวระดับเท่าไหร่
เดี๋ยวเราวางครบเดี๋ยวเราก็รู้เองว่ามันจะพอดีไหมวางสามมันครบแล้วก็จะได้จัดเพิ่มแต่ว่าเราต้องขยับอันนี้ก่อน
ออก ออกทางนี้เหรอ หนักไหมหนักก็
เนี่ย
อ่านี่ลงหมดเลย ลงเดี๋ยว
ต้องเอากระถางลงก่อนนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่โต๊ะแบบติดกันมันเป็น
โอ้
โต๊ะประกอบ
ต้องประกอบ
อ่าไม่งั้น
ไม่ไม่แข็งแรงจะรับน้ำหนักไม่ได้
เออ ใช่ เดี๋ยวรอพ่อก่อน อันนี้หนัก เดี๋ยวเราวางใกล้ๆนี่นะพ่อ อ่า
ตรงนี้เหรอ
อ่าครับเอาใกล้ๆนี่มันหนัก โอเคโอ้สกปรกมากพอดีแหละ
เออ
จะได้ทำความสะอาดไปด้วยตัว
เดี๋ยว เดี๋ยวยกไปทางนู้นเดี๋ยวยังไงก็ไม่ค่อย ทำความสะอาดเนาะ
อ่าครับเอาไปข้างนอกก่อนก็ได้เพราะมัน เอาแผ่นนี้ออกก่อนครับ
ดำจ้าต่อ
เอาแผ่นนี้ก่อนพ่อเออ
เออเอาแค่นี้อีก
ขามันต่างหาก
ไม่ไม่ไม่
เดี๋ยวไปเทตรงนั้นก็ได้
เออลูกจอบมาสิฮะ
จอบงั้นเราต่อ
อืม เออไว้บนนี้เลยเดี๋ยวแม่จะไป เดี๋ยวอย่างนี้แหละ เอายกโต๊ะมาก่อนเนาะตัวก่อนนะ
อืมเอาออกก่อนก็ได้ผมว่า
ออกออกลูกน้องให้เรา
เรายกออกข้างก่อนก็ได้ ยกออกไปโน่นก่อนก็ได้ มันเป็นสองโต๊ะครับเออโต๊ะยาวสองโต๊ะ ยกได้ครับยกไปเลย มันไม่หนักเออมันเบาๆ นี่ออกทาง
เดี๋ยวข้างบนหน่อยให้พอพอได้ทาง
อ่าพอได้ทาง
เอาเอาตัวนี้ออกเลยเนาะ
ม้วนม้วน
หรือ
ครับตัวนี้ก็ออกเหมือนกัน
ม้วนเลย
ใช่ใช่ยังไงก็ต้องออก
เออ
ก็ออกทีเดียวก็มาสูงเลย
เออเออไม่ต้องดิเอามาเทมัวกัน
อะไร อ๋อเทหมดอ่ะเทหมดอ่ะ
เดี๋ยวแม่เทน้ำออกให้หมดก่อนไม่หนัก เอามาไว้ก่อนเดี๋ยวที่ไหนไม่ไม่เสมอค่อย จะได้คืน
โอเคทุกคนคลิปนี้ก็เป็นคลิปยาวนะครับ ถ่ายไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะจบจนกว่าจะเสร็จ นะครับ
ถ่ายคลิปเลย
นะครับผมอ๋อเข้ากล้องได้ครับไม่เป็นไรครับ
อันนี้หนัก
เพื่อนข้างใน เฮ็ดยาก
เพื่อนเพื่อนบ้านเรา
ครับ
โอเค
ตรงนี้ไว้ตรงนี้ก่อนก่อน
ค่อยๆยกน่าจะได้อยู่
โอเคแล้วไหนก็ได้เออ ม้วนไม่ต้องเดี๋ยวเสร็จ เดี๋ยวนะ แล้วก็จะเช็ดตาเราลูกเต้าเรามองอยู่ก็ไปแล้ว
เดี๋ยวผมจับทางนี้เองถ้าทางนี้มันจะจะล้ม
อุ้ย
ค่อยๆครับพี่ เดี๋ยวมันจะล้ม เอาตั้ง อ่ะโอเคตรงนี้ครับวางเลย อ่ะ โอเค ฮะทุกคน อีกสองโต๊ะนะครับเราก็จะมาเรียงกันมาตรงนี้ อ่ะ อ่ะ
หนักไหม
อ๋อทำไมวางไว้ตรงนี้ไม่ขยับไป ขวางทางมันเหยียบ อ่ะ โอเค ให้ทุกคนดูบรรยากาศไปนะครับ หายใจ
เออเตามา
ต้องพาไปกอย
เออก็นอกเตา
เต้าแหละ
จะต้องจะต้องเฉย
ต้องให้มันหมด
โอเค จะเอาติดกันหรือเอาห่างกว่าแต่ทำไมมันสูงมันสูงไม่เท่ากัน
ติด
ถ้าสูงแล้วก็ผูก
เดี๋ยวขุดให้ให้เสมอเลย
อ่า ได้อยู่
หรือก็เท่าเท่ากันแต่
เออเท่าอยู่
สงสัยดิน
เดี๋ยวหาเออเดี๋ยวหาระดับ
เดี๋ยวขุด เออเอาเสียมาอีก
ฮะ
จะได้ขุด
โอเค เรื่องหนึ่งโต๊ะครับทุกคน หนักอยู่นะ
เดี๋ยวแม่ค่อย
อ่ะเดี๋ยววางอีกโต๊ะหนึ่งก็จะได้รู้ระดับ จะได้เรียงทีเดียว โอ้ ขนาดหน้าหนาวนี่ ยังจะมีเหงื่อนะครับ
เนี่ย ลูกไก่ ตามมาปล่อย
เออ
ใช่ ปล่อยคู่นึง
เออถึงว่าแล้วมันอยู่ตัวเดียว
แต่ แต่หายหายไปตัวไง
อีกตัวหนึ่งหายไปไหนเนาะ
โอ้ยังเล็กเลยทำไมเอามาปล่อยที่นี่เนาะ
เขาบอกพ่อว่าเขา ให้ลูก ไปหาที่ขายของไม่ได้เลยเขามาขอพ่อพอดีได้แล้วก็
อ้าวแล้วก็บนไก่ไว้โอ้โห
ใช่
บนไก่ไว้ให้พ่อเลี้ยง
ใช่ใช่แต่แต่ไม่เอาตัวใหญ่ก็เอาตัวเล็กมันลำบากอีกทีเนาะ
เอาตัวเล็กมันก็กิน
ถ้าเอาตัวใหญ่ก็กลัวพ่อ ฆ่ากินหรือเปล่า <laughs> อุ้ย อุ้ยรองเท้าหลุด
สามตัวนะคะทุกคน
ถ้ากว้างนี้ก็เออดูแล้วจะ เหมาะสมหน่อย
เหลือเฟือ อ่า
แล้วก็จะตั้งของได้ได้ไงถึงเหลือทางนี้ว่าง
อ่า ได้ครับเรือเหลือเยอะ
ก็แข็งแรงด้วยนะพ่อเนาะ
ต้องต้องเอาเอาเอามามาลองลงเตะเนาะเออ อ๋อรู้
อ่ะพอดีเอา
เออ
เดี๋ยว ทำไม
我我那个就写啥买？
มาให้ลอง
พ่อจะโมของน้องโอ้โหเสียอย่าง
มันสูงไป
เออเมื่อเมื่ออะไรเอออันนี้
หรือว่าเอาเคลื่อนแผ่นเดียวไปไปไปรวมกันเลยพี่
เออรวมกันเลย
เอาไปเลยขาเดียวกันเลย
มัน
เออ
ขยับไม้เข้าไปเลยลองดูอ่ะ
ใช่มันมันต้องยกไอ้นี่สองข้างไงถ้าไม่อย่างนั้นมันไม่ได้ไง
อ่ะเดี๋ยวผมยกให้อ่ะ
ไปจอบ
อ่ะ
อ่าโอเคโอเคโอเค
จอบแม่
อ่าฮะแบบนี้ใช่ไหม
จอบไปไหนอ่ะ
อ่า
อ่ะปล่อย
อ่ะลองดูดิเป็นยังไงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์
เนี่ยมันก็
มัน
เคลียร์
จะโยก
จะได้ไหม
เคลียร์ดินออกออกนิดหน่อยให้ดินจมลงไปนิดหน่อย
เราต้องเคลียร์เคลียร์ ได้ไหมดูดิ
ยังสูงอยู่นะเพราะว่าไม้มัน ดินกับไม้มันไม่เสมอกันเด้
ใช่
มันต้องเอาออกอีกเลยดิน
แต่ตัวตัวตัวนี้น่าจะได้เลยนะเหลือ ตัวตัวตัวนี้ออกนิดหน่อยเนาะ
เนี่ยมันเริ่มมันเริ่มลอยแล้ว เพราะตรงนี้มันสูงเกินไปเห็นไหมมันลอย
แล้วก็ค่อยขุด ตัวตัวนั้นให้ต่ำนิดหน่อย ทาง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 นี้ลอยไง
ไม่ก็ก็ทำเหมือนตะกี้ก็ได้พ่อมันก็อยู่
เออ เออตัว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 คนไหนได้
เออ我我那个打哈你。
นี่
จริงเอาแบบเดิมก็ได้นะมันก็พอดีอยู่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเคลียร์ทางนี้ก่อนเพราะ
อ่าเขี่ยดูอ่ะ
เพราะทางทางนี้อย่างเดียว
อ่ากลัวมันซุด เอากว้างๆเลยครับเพราะว่าแผ่นไม้มันใหญ่แล้วแบบวางลงไปปุ๊บมันไม่เสมอดิ
我我我他ไปไหนก็มาไป
อ่ากว้างๆเลยอ่ะฝั่งพ่อด้วยอ่ะ
อันนี้
เนี่ยมันก็ยังสูงอยู่เพราะว่าแผ่นไม้นะมันมันไม่ลงเลย อ่ะแล้วมาใส่ฝั่งนี้
ยกใหม่ยกใหม่
งั้นก็เอาแผ่นไม้อันนั้นใส่ตรงนั้นได้ไหม
อ่ะเดี๋ยวลองมาใส่ฝั่งนี้ดูทีนี้
โอ้ไม่ไม่ไม่ยัง
ดูฝั่งนี้ก็สูงนะ
ทางนี้ยังสูงอยู่ยกยกโต๊ะก่อน
ข้างบนไม่เสียแล้วมั้ง
ถ้าเขาก็ก็การอะไรทางทางนี้ยังสูง
ใส่ไหม มันก็ยังลงอยู่นะเนี่ย
สูงอยู่ เอองาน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 นู้นนะครับ
นี่มันยังลอยอยู่
งาน
เดี๋ยวจริงๆใส่อันนี้ก็
งานดันมาก็งานอะไรเนี่ย
เอาจริงก็อะไรผู้ผมว่าอะไรนะ
มัน他倒我他倒过เออ ตัวตัวตัว
ลงลง